ชุดอยู่บ้านของญาญ่า เรื่องราวเกี่ยวกับซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่หลายคนต้องรู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างแน่นอน สำหรับสาวญาญ่าอุรัสยา กับชุดอยู่บ้านของเธอ ที่ทำทุกคนตะลึงกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ ว่าตอนนี้เธอเป็นที่รู้จักไปทั้งประเทศ สำหรับสาวญาญ่าอุรัสยา นางเอกของช่องสามที่มีฝีมือการแสดงอย่างช่ำชอง และเธอนั้นขึ้นแท่นเป็นซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยแถมผลงานการแสดงของเธอนั้นยังเป็นที่ประจักษ์และยังมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างมากมาย ที่ทำให้สาวยาย่ามีแฟนคลับอยู่ทั่วประเทศ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูชุดอยู่บ้านของสาวยาย่าในวันสบายๆของเธอ ที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก เพราะสาวยาย่าทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา กับชุดอยู่บ้านปลูกผักสวนครัวของเธอ ที่เป็นเพียงเสื้อสายเดี่ยวสีขาว และกางเกงขายาวสีเขียวแบบสบายๆ ที่ชีวิตวันว่างๆของเธอนั้นทั้งเรียบง่ายและน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ